รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล
สวัสดีค่ะคุณฟังคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการลับคมธุรกิจ เมติข่าว 90.5 กับแอดนงนาถ หานวิไลค่ะตอนนี้กำลังพูดถึงเรื่องของ work from everywhere จะไม่ได้แค่ work from home แล้วนะคะเป็น work from everywhere แล้วก็จังหวัด เชียงใหม่ของประเทศไทยเรานี่นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นจังหวัดที่ได้รับความนิยมทั้งจากคนไทยและชาวต่างประเทศแต่ว่าการที่จะทำให้ work from everywhere นี้จะได้เป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจธุรกิจในจังหวัดนี้นะคะก็จะต้องมีความพร้อมต่างๆในหลายด้านเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่า เชียงใหม่มีความพร้อมแค่ไหนในการที่จะต้อนรับสำหรับคนที่อยากจะไป work from เชียงใหม่ไปทั่วทุกมุมโลกหมายความว่านั่งอยู่ที่เชียงใหม่สามารถทำงานได้ไปทั่วโลกเลยนะคะซึ่งก็เรียกว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการที่จะทำให้การท่องเที่ยวในมิติใหม่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ไปพูดคุยกับคุณวัลลภแซ่จิวประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้อยู่กับเราใน รายการแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณวัลลภคะ
สวัสดีครับพี่แอดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังเล่นซ่อนหากับ Facebook นะ บางทีก็แบบเหมือนหายไปเลยนะคะ มาทักทายกันหน่อยบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะที่เชียงใหม่ใกล้ช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวแล้วค่ะ
ตอนนี้เรียกว่าถ้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์นะครับ บนยอดดอยนี้ก็เต็มนะครับ แล้วก็
เดี๋ยวนี้คนนิยมไปเที่ยวบนดอยกันเหรอคะ
เห็น ใช่ครับใช่ก็เมื่อสักครู่ผมจองที่พักบนม่อนกุ๊บกับแถวอำเภอแม่แตงให้เพื่อนก็เต็มนะครับวันเสาร์ ก็จะได้วันอาทิตย์ครับนะครับ
โอ้ ค่ะ
ที่หลายสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติตอนนี้คืออย่างนี้ครับเชียงใหม่ตอนนี้ต้องเรียกว่าเรามีความพร้อมหลายอย่างนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยทั้งท่านที่เพิ่งเกษียณไปและท่านประจนนะครับปัสสกุลที่เพิ่งมารับตำแหน่งใหม่เนี่ยสานต่องานกันได้อย่างดีนะครับแล้วก็
ค่ะ
เราพูดเป็นคำเดียวกันว่าเราจะต้องหาสมดุลให้เจอระหว่างเศรษฐกิจกับเรื่องของสุขภาพ นะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับประชาชนพี่น้องชาวบ้านและผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าหนักหนาสาหัสมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ด้วยความเมตตาที่พูดคุยกันกับท่านผู้ว่านะครับท่านเพิ่งมาทำงานไม่กี่วันท่านก็บอกว่า มาปุ๊บผมเริ่มงานเลยนะแล้วก็ลุยเลยวันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตว่าผมมาอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่รอพบท่านตอน
อืม อืม
3 โมงเดี๋ยวพอเลิกงานท่านก็จะประชุมต่อหลังเลิกงานก็ไม่มี
ค่ะ
OT แต่ก็ต้องทำงานกันต่อนะครับ
<laughs> ค่ะงั้นเดี๋ยวจบรายการก็ไปประชุมกับท่านผู้ว่าต่อเลยนะคะ
เพราะว่า ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าทางสาธารณสุขนะครับทางฝ่ายบริหารไม่ว่าจะเป็นอบจ.ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลแล้วก็ภาคเอกชน
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงชาวบ้านในชุมชน
อืม
ต่างๆที่เห็นประโยชน์จากการที่จะ รับนักท่องเที่ยวแล้วก็จะทำอย่างไรให้รายได้ตกไปที่ชาวบ้านมากที่สุดเนี่ยก็กลายเป็นว่าตอนนี้เป็นการขานรับอย่างดีนะครับในโครงการแซนด์บ็อกซ์เนี่ยเราเปิดแค่4อำเภอแต่เราให้เกียรติพี่น้องคนไทยนะครับ
ค่ะ อืม
วันนี้
ค่ะ
ใครที่ขึ้นมาเชียงใหม่จะเห็นว่า ของเชียงใหม่เนี่ยเราบอกว่าถ้าท่านฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดินทางขึ้นมาเชียงใหม่ได้เลยเราไม่มีการกักตัวนะครับแล้วก็
อืม แต่ว่าต้องฉีดสองเข็มสองโดสใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นแอสตราหรือไฟเซอร์เนี่ยเราอนุโลมให้1เข็มนะครับ
ค่ะ
ซีโนแวคก็2เข็มนะครับ
อืม
เราก็อยากจะให้การที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศมาสัมผัส บรรยากาศปลายฝนต้นหนาวนี่มันสุดยอดมากนะครับถ้าพี่แอดให้โอกาสผมจะแชร์ภาพให้ดูจริงๆไม่ใช่ภาพที่ผมถ่ายแล้วต้องขอยืมจากเพจสวยๆเข้ามา
อืม ได้เลยค่ะเดี๋ยวแชร์มาได้เลยค่ะค่ะนะคะ
มัน คุยไปด้วยแชร์ไปด้วยจะได้ไหมพี่แอด
<laughs> น่าจะได้นะคะค่ะก็คุยไปอ่ะค่ะค่ะ
มี ครับครับคุยไปด้วยนะครับพี่แอดครับครับ
ค่ะ ค่ะค่ะทีนี้ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวที่เชียงใหม่แล้วนะแต่ทีนี้ว่าสถานการณ์โควิดก็ยังไม่ค่อยแน่นอนนะคะมัน รูปภาพมาแล้วนะคะโอ้โห
ท่าน
สวยงามจริงๆเลยนะคะ
พี่ ตอนนี้กำลัง พูดคุยกันว่าจะทำอย่างไร ให้การที่พี่น้อง คนไทยนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดไหนก็ตามที่ ต้องการเดินทางมาพักผ่อนด้วยทำงานด้วยเรียกว่า
อือหือ
workation นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้
ค่ะ
สถานการณ์เนี่ยคนก็ มองว่าเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่ค่อนข้างที่จะเงียบสงบมีเสน่ห์มีวัฒนธรรมมี
อือหือ
คาเฟ่มากมายแล้วก็มีสถานที่ที่มีอินเทอร์เน็ตดีๆแต่มีบรรยากาศแบบนี้ให้ทำงานพี่แอดคิดว่าวันหนึ่งเรามาจัดรายการบนแบบนี้ดีไหมครับผมพาไป
อ่ะดีค่ะดีค่ะไว้เดี๋ยวจะขึ้นไปเชียงใหม่นะคะเพราะว่ายังไงก็คุ้นเชียงใหม่อยู่แล้วเนาะเป็นลูกช้าง <laughs> มชนะคะ ก็เรียกว่าเรียนจบมานานแล้วนะแต่ว่าก็ยังคิดถึงเชียงใหม่เสมอนะทีนี้วันที่1พฤศจิกายนนี้น่าจะเปิดอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิมไหมคะ เปิดเมืองอะค่ะ
วันที่ 1พฤศจิกาเราแยกเป็นสามเรื่อง เรื่อง แรกเป็นเรื่องของคนไทย
ค่ะ
1ตุลาที่ผ่านมาเราถือว่าเราเปิดฤดูการท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ
อือหือ
ก็คือสำหรับพี่น้องคนไทยเราถือว่าตอนนี้ถ้ามาจากพื้นที่สีแดง ก็เข้ามาได้เลยโดยปกตินะครับ
อือหือ
ถ้าเป็นพื้นที่แดงเข้มนะครับก็อยากให้ท่านได้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้วเดินทางขึ้นมา
ค่ะ
ถ้าครอบครัวของท่าน
ค่ะ
มีเด็กเล็กแดงใครอย่างเงี้ยเราอนุโลมได้แต่ว่าถ้าใครที่เป็นผู้ใหญ่และยังไม่ได้วัคซีนด้วยเหตุผลใดๆก็ตามเนี่ยอยากจะขอแวะไปที่คลินิกสักนิดนึงนะครับแวะไป แลบคลินิกที่เขาสามารถออกใบรับรองได้และท่านก็ทำATK test นะครับแล้วก็เอาผล ATK มาด้วย
อือหือ
ครับ
ค่ะอ่าฮะค่ะนี่ก็ต้องปฏิบัติตามหน่อยนะคะตอนนี้เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทีนี้ ตอนนี้มีโอกาสใหม่ๆอย่างเมื่อสักครู่บอกว่าบนดอยคนนิยมขึ้นไปท่องเที่ยวเยอะมากส่วนหนึ่งน่าจะเป็นผู้ที่ไปทำงานด้วยนะก็เลยตอนนี้มีกระแสอาจจะว่าไม่ใช่กระแสเป็นเทรนด์ใหม่เลยนะคะเรื่องของwork from everywhere ค่ะซึ่งอาจจะกลายเป็นว่า
ครับ
work from เชียงใหม่แล้วก็ ต้อนรับจากทั่วโลกได้หมดเลยถ้าเกิดว่าเราจะทำเรื่องนี้ให้เป็นชิ้นเป็นอันให้เป็นแบบระดับนโยบายนี้นะคะเชียงใหม่มีความพร้อมแค่ไหนและจะต้องมีการเตรียมการอะไรเพิ่มเติมบ้างคะ
พร้อมแน่นอนครับเพราะว่า 1จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีที่พักประมาณ
ค่ะ
60,000 ห้อง
โอ้โหเยอะจริง
พร้อมรองรับในระยะที่พักระยะสั้นและพร้อมรองรับที่พักในระยะยาว เรามีตั้งแต่ราคาคืนหนึ่งไม่กี่ร้อยบาท ไปจนถึงคืนหนึ่งหลายหมื่นบาท
ๆค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าท่านจะถูกจริตในบรรยากาศแบบไหนเลือกได้เพราะฉะนั้นเรามี ทุกระดับให้เลือก นะครับ
อืม
สอง เรามีทั้งแบบที่เรียกว่า สะดวกสบายอยู่ในเมือง แล้วอยู่ใกล้แหล่งวัฒนธรรมชอบทำบุญตักบาตรนะครับก็อยู่แบบนี้
ค่ะ
เดินไปกินของอร่อยสบายมีอาหารเยอะแยะชอบไปทำงานที่แอร์เย็นๆหน่อยไม่อยากอยู่ในห้องเดินออกไปแค่ไม่กี่ก้าวมีคาเฟ่เชียงใหม่นี่มีคาเฟ่
เท่าไหร่ได้คะ
ต้องยืมคำพูด
มีเยอะมาก
เท่าที่ผมจำได้จากมหาวิทยาลัยจัดการวิจัยและเก็บข้อมูลมา800 กว่าแห่ง ในเชียงใหม่ที่มีคาเฟ่
โอ้โห เรียกว่าแบบมีทุกหัวถนนเลยนะคะเป็นราวกับดอกเห็ดเลยเยอะมากค่ะ
ยืมคำพูดของพี่โน้ตอุดมแต้พานิชแกบอกว่าล้ม
ค่ะ
สะดุดขาหกล้มถนนมุมไหนก็มีกาแฟให้กินนะครับ
ใช่ค่ะพี่โน้ตก็ชอบเชียงใหม่เหมือนกันนะคะไปทำอะไรที่นั่นเยอะเลยนะคะอันนี้ก็เป็นความพร้อมที่เรียกว่ามีหมายว่าจะเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟมากมายมีโรงแรมเยอะแยะไปหมดเลยหลายหมื่นห้องเลยทีเดียวนั่นคือในส่วนที่เรียกว่ามีอยู่แล้วแต่ว่าการที่คนจะไปทำงานค่ะที่จะเป็นการเหมือนว่าพวก
ครับ
digital nomad เขาอาจจะต้องแบบมีความต้องการอะไรที่มากกว่านั้นนะคะ อ่า
ใช่ครับในส่วนของ Digital Nomad ในอดีตเนี่ยเชียงใหม่มีเข้ามาแฝงตัวอยู่ประมาณสักประมาณ 3-4 หมื่นคน
โอ้ก็เยอะอยู่
ครับเราเป็นหนึ่งในเมืองที่ติด Top 20 Digital Nomad World นะครับ เป็นเมืองที่เขามี community ในแบบของเขา นะครับแล้วเขาก็มาทำงานเขามาหาเชียงใหม่มี co-working space มากกว่า 20 แห่ง นะครับและเป็น co-working space ที่เป็น
ค่ะ
กลุ่มคนที่ มีความรู้ด้าน IT ด้านการทำ โปรแกรมต่างๆแล้วก็มีความรู้ด้าน New Economy นะครับเมื่อวานเพิ่งฟังขอให้เครดิตคุณท็อปจิรายุสนิดหนึ่งก็ฟัง
ค่ะ
เด็กหนุ่มคนนี้มาแล้วก็ได้ความรู้อะไร เยอะๆเอามาคุยเล่นนะครับก็คือว่า
อือฮึ
New Economy ตัวนี้ก็เชียงใหม่ ในเรื่องของ Infrastructure เรามีความพร้อมในการจัดอันดับเนี่ยเราอยู่ในอันดับต้นๆนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของความปลอดภัยเราก็อยู่ในอันดับที่เรียกว่าอยู่อันดับต้นๆเช่นกัน นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจในประเทศไทยก็คือสิ่งอยากจะชวนคิดชวนคุยก็คืออินเทอร์เน็ตของเรา เป็นประเทศที่มีความไวอินเทอร์เน็ตที่เร็วมากประเทศหนึ่ง
อืม
ถ้าเทียบในโลกนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ที่มันจะมีสถานที่หนึ่งชื่อว่าแคมป์ครับพี่ครับ อยู่ในห้างสรรพสินค้าไม่รู้พูดชื่อได้หรือเปล่า
ค่ะ ได้ได้ค่ะ
ห้าง แถวย่านนิมานห้างเมย่า
อืม
นะครับบริษัท
อ๋อไม่ยากค่ะ
มีบริษัทโอเปอเรเตอร์โทรศัพท์เจ้าหนึ่งไปปล่อยอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสูงมากๆเลยนะครับ
อืม อืม ค่ะ <laughs> สูงลิ่วเลยค่ะ
ที่นั่น สูงสูงปี๊ดเลยแล้วก็ digital nomad ก็จะไปสร้าง community ไปอยู่ที่นั่นเพราะใช้ซื้อกาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็ได้
อืม
password มาใช้อินเทอร์เน็ตที่เร็วเร็วเร็ว
ได้ทั้งวันเลย
มากใช่เร็วมากๆใช่ใช่ใช่เร็วมากๆ
นั่งได้ไปตลอดเลยค่ะ อ่า อืม
คืออินเทอร์เน็ตเป็น infrastructure พื้นฐานที่จำเป็นที่จะต้องให้รัฐบาลใส่ใจแล้วก็ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยฟังจากน้องน้องคนเมื่อวานคุณท็อปเนี่ยก็มันคิดว่ามันคงจะต้องเป็น โครงสร้างพื้นฐานที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด แม้กระทั่งรัฐบาลจำเป็นที่จะต้องพูดคุยกันว่ามันจะต้องมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเรียกว่าฟรีให้กับประชาชนทั้งประเทศใช้
อือฮึ
นะครับเพื่อที่จะ
ทั้งประเทศเลยนะคะ
ทั้งประเทศใช้
หรือว่าจะเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าอาจจะเป็นโซนที่จะรับ คนที่จะมาทำงานไม่ว่าจะเป็น digital nomad หรือว่าเป็นคนที่อยากจะไปทำงาน work from everywhere อย่างเงี้ยค่ะจะเป็นแบบเขาเรียกว่าฟรีฟรีpublic
แรก
Wi-Fi ค่ะ
แรกๆก็เป็นสำหรับนักธุรกิจหรือคนที่ทำไอ้ co-working space ซื้อความเร็ว
อ่าค่ะ
ขนาดอย่างสูงให้กับคนที่ต้องการใช้แต่ในอนาคตผมเชื่อว่า
อือหือ
ถ้าใครหยิบยื่นโอกาสแบบนี้นโยบายแบบนี้ให้คนทั้งประเทศนะครับ
อืม
แล้วก็คุยกับโอเปอเรเตอร์ดีๆแล้วใช้เงินรัฐในการช่วยเหมือนกับเรื่องของเป็นเสาไฟสาธารณะเป็น ไอสิ่งที่เป็นสาธารณูปโภคสาธารณะ ที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลเนี่ยผมคิดว่าจะทำให้มัน เกิดการเรียนรู้อะไรเยอะแยะเพราะ Data ดีๆเนี่ยมันอยู่ ใน cloud ในโลกออนไลน์หมดแล้วครับพี่แอดครับ
อืมใช่ใช่
แล้วก็เชียงใหม่ก็เป็นเมืองหนึ่งที่ ถ้าซื้อมันก็มีในมือถือละแต่ถ้าเราต้องการใช้เร็วๆเราเดินเข้าไปคาเฟ่แล้วดู speed ของเขาคาเฟ่เดี๋ยวนี้ก็แข่งกันที่ speed ของอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับนอกจากความอร่อยและการเซลฟี่ของร้านกาแฟ
อืม อืม อ๋อ มาร้านฉันเนี่ย
ครับ
speed สูงกว่าเร็วกว่าไวกว่าแรงกว่า <laughs> อะไรประมาณนี้เลยนะคะ
นั่งสบายถ่ายรูปสวย
เออค่ะ
ได้อวดเพื่อนด้วยสมมติว่า
<laughs>
บริษัทห้างร้านต่างๆตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะ downsize ออฟฟิศซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งบริษัทเพื่อนผมเนี่ยที่เคยทำงานกันอยู่ 50-60 คนเนี่ยตอนนี้ก็ทำงานกันในออฟฟิศแค่20กว่าคนที่เหลือก็ทำงานwork
ค่ะ
from home อยู่ที่บ้าน้
จากที่ไหนก็ได
ใช่แล้วคุณก็จะไม่
เออ ค่ะ
from home คุณไป from everywhere เหมือนที่พี่แอดบอกใช่ไหมครับแต่คุณยังมีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีคุณยังได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
refresh ทุกวัน คุณได้มาชาร์จแบต
อืม
refresh แล้วได้อะไรอาหารสมองเยอะแยะเลยแล้วคุณก็ส่งงานให้กับเจ้านายคุณได้ในแบบที่มีประสิทธิภาพสูงผมคิดว่ามันเป็นเทรนด์ที่ตอนนี้
ค่ะ
น่าสนใจมากครับและเชียงใหม่และหัวเมืองใหญ่ๆ
ใช่ใช่ค่ะเป็น เทรนด์ใหม่มากๆเลยนะเพราะว่าตั้งแต่มีโควิดใช่ไหมคะก็พยายามปรับตัวกันให้คนเนี่ย work from home หรือว่า work from จากทุกที่ทุกแห่งอะไรได้หมดอะไรเงี้ยก็ทำให้มีการวางพวก infrastructure พวกนี้ค่ะแล้วมันก็ยังคงอยู่ต่อไปนะตอนนี้แบบหลายองค์กรก็มีนโยบายตรงนี้ว่าเขาก็สามารถลดต้นทุนได้ถ้าเกิดว่าพนักงานทำงานที่บ้านไม่ต้องเปลืองน้ำเปลืองไฟอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็วัดกันที่ตัว output ผลงานตัว outcome ต่างๆนะคะค่ะทีนี้กลับมาที่เชียงใหม่นะคะ เมื่อสักครู่บอกว่าจริงๆก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องที่พักเรื่องอะไรต่างๆนะ co-working space ร้านคาเฟ่อะไรต่างๆเนี่ย แต่จริงๆก็บอกว่ามันก็ต้องมีแบบองค์ประกอบอื่นๆอย่างเช่น อาจจะต้องแบบเกี่ยวกับเรื่องแบบการเดินทางอะไรต่างๆเรื่องอะไรอีกหลายอย่างเลยอะรวมๆแล้วเนี่ยคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังขาดอะไรบ้างที่เชียงใหม่ต้องมีการเติมเต็มคะ เพื่อที่จะรับกลุ่มนี้ค่ะ
ตอนนี้ผมเชื่อว่าเชียงใหม่ขาดไอ้เรื่องแค่ระบบ mass transit แบบกรุงเทพที่เป็น รถไฟฟ้าความเร็วสูงไอ้โทษทีครับรถไฟฟ้าที่ขนส่ง
อืม
เป็น mass transit เหมือน BTS เหมือนอะไรแบบนี้แต่ว่ามันอันนี้เป็นเรื่องอนาคต
อ่ะค่ะค่ะ
แต่ว่าไอ้จุดตรงนี้ก็ไม่ใช่จุดอ่อนซะทีเดียวนะครับเพราะว่าเราก็มีรถสองแถวที่อยู่ในเมืองเชียงใหม่เป็น
อืม อืม <laughs>
2,000 คัน
รถแดงอ่ะมันตั้งแต่สมัยพี่แอดเรียนมชแล้วนะ <laughs> รถสองแถวคุณยังอยู่นะคะ
นะครับ รถแดง ใช่ครับเขา มันสีแดงเหมือนเดิมครับพี่แอดแต่ว่าพี่น้องผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็ปรับรถไปเรื่อยๆเพราะว่ารถมันก็จะมีอายุใช่ไหมฮะรถมันก็จะใหม่
ค่ะ อ่าฮะ
ส่วนแท็กซี่ที่เป็น Grab เป็นอะไรเนี่ยก็สะดวกดีครับเชียงใหม่ก็มีผู้ให้บริการ Grab แบบนี้ คนที่มาก็เลือกได้ทั้งตุ๊กๆเลือกได้ทั้งสองแถวเลือกได้ทั้ง
อืม
Grab แล้วก็มีรถเมล์บ้างครับ
อืม ค่ะค่ะเอ๊ะเชียงใหม่เคยศึกษาเกี่ยวกับเหมือนเป็นรถแทรมมารถไฟฟ้ารางเบารถในเมืองตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
ครับ
จะมีเกิดขึ้นไหมคะ
ผลการศึกษา ผลการศึกษาตอนนี้รอแค่การลงทุนแล้วครับพี่แอดครับ
อืม
รอแค่การลงทุนผลการศึกษาผ่านไปเมื่อประมาณปีที่แล้ว2
ค่ะ
ปีที่แล้วแล้วครับตอนนี้ก็เหลือแค่ การลงทุนครับ
อืมค่ะถ้าเกิดว่ามีรถไฟฟ้ารางเบามี tram อะไรต่างๆนี่ก็ เรียกว่าจะเป็นความสะดวกสบายที่ดึงดูดคนได้มากขึ้นนะมีคู่แข่งอย่าง search จากอินเทอร์เน็ตนะคะบอกว่ามี top มี10เมืองอ่ะที่พวก digital nomad ชอบไปอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียเนี่ยคือเขามีความพร้อมมากอย่างรถ tram อย่างเงี้ยของเขาก็ถ้าเป็นในเขต CBD เนี่ยเขาบริการฟรีเลยนะคะ
ครับ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ว่าเขาได้เปรียบเราอยู่นะคะ
ครับ ต้องแลกหมัดกันครับแต่ละเมืองจะมีจุดแข็งไม่เหมือนกันครับ
โอเคค่ะ
อย่างของเขามีระบบ mass transit ที่ดีแต่
ใช่ค่ะ
ค่าครองชีพของเราก็มีเสน่ห์ที่ว่า
อ๋อใช่ใช่เราต่ำกว่าเยอะอืมอืม
แพงเกินไป เพราะว่า digital nomad เขาก็จะมาอยู่อาศัยในระยะค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้นค่าครองชีพเป็นส่วนหนึ่งทำให้เขาตัดสินใจ entertainment เป็นส่วนหนึ่งนะครับอาหารการกินที่เขาถูกปากไหมเสน่ห์มันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับที่สำคัญที่สุดครับความเป็นคนไทยครับพี่แอดครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมอืมอืม
ความเป็นคนไทย
อืม
hospitality ความเป็นคนไทยอันนี้มันคือสิ่งที่เป็น Thainess ที่บ้านอื่นเมืองอื่นเขา
อ่าเขาหาไม่ได้นะเราอืมของเรามีความเป็นคนไทยนี่แหละเนาะค่ะ
ก๊อปปี้เราไม่ได้ครับพี่แอดครับ ใช่ครับ ครับ
อืมตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่เนาะโดยเฉพาะที่เชียงใหม่
ครับใช่ครับพี่แอดครับ
นะคะ <laughs>
ก็วันนี้ถ้าพี่แอดอยากกิน
ค่ะ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวจานละ20 บาทเชียงใหม่ก็หาได้ทั่วไปเลยนะครับคือค่าครองชีพเชียงใหม่มีตั้งแต่แบบจาน20
อืม
บาทจนไปถึงจานเป็น400-500ก็แล้วแต่คลาสที่คุณจะเลือกเลยครับ
อืมค่ะก็คือค่าครองชีพเราต่ำนะคะที่จะดึงดูดผู้คนได้นะคะค่ะทีนี้อย่างหลายประเทศอันนี้คือเขาก็ มีความพร้อมนะคะในการดึงคนไปทำงานนี่นะคะ digital nomad เนี่ยนะคะอย่างโครเอเชียเขาออกวีซ่าพิเศษ1ปีให้กับกลุ่ม digital nomad เลยนะคะอันนี้ที่โครเอเชียนะคะบ้านเราก็คงจะต้องมาถึงจุดนี้ด้วยนะโดยสรุปแล้วคุณวรรลบอยากจะเสนอรัฐบาลให้ทำอะไรบ้างในการที่จะให้เชียงใหม่เนี่ยเป็นสถานที่เป็น destination ที่คนมา work from everywhere ไปทั่วโลกอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ครับตรงนี้ก็จะต้องสมดุลให้เจอระหว่างคนที่เจตนาดีเข้ามาทำงานแบบที่มี
อืม
skill สูงเป็น digital nomad หรือเป็นคนที่มี
ค่ะ
skill แล้วมา blend กับคนในบ้านเรา ทำให้พี่น้อง
อือหือ
นักธุรกิจของเราแม้กระทั่งนักเรียนจบใหม่ได้ community ดีๆนะครับได้ transfer เทคโนโลยีจากคนต่างประเทศอันนี้ส่วนนี้ก็จำเป็นที่จะต้อง มอบในตัว privilege ให้เขานะครับแต่อีกตัวหนึ่งตม.ก็เป็นกังวลว่าเอ๊ะแล้วคนต่างประเทศที่เข้ามาเนี่ยก็จะต้องมีqualification ให้ชัดเจนครับพี่แอดครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็จะมีการเข้ามาแข่ง
ค่ะ
แย่งงานคนไทยเราก็จะต้องสมดุลตรงนี้ซึ่งตัวนี้ผมก็ไม่ได้มีความรู้มากนักก็จำเป็นที่จะต้องใช้ผู้รู้และนักวิชาการมาช่วยกันว่าจะทำยังไง
อืม ค่ะ
ว่าจะสกรีนคนล่อนตะแกรงแบบไหนถึงจะได้คนที่มีคุณภาพสูงแล้วก็เชิญเขาเข้ามาทำมาหากิน
อืม ค่ะ
อย่างถูกกฎหมายที่บ้านเราครับ
อืมค่ะนะคะก็เรียกว่าคงจะต้อง work กันต่อไปนะคะยังไงเรื่องนี้ท่านผู้ว่าคงสนใจด้วยมั้งคะเกี่ยวกับเรื่อง
ครับเดี๋ยว
topic นี้
ผมต้องขอตัวแล้วครับก็
ค่ะค่ะนะคะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าอยากคุยครับเดี๋ยวมี session มาคุยกันอีกทีแต่เชียงใหม่ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับพี่น้องคนไทยทุกท่านแล้วก็คนต่างประเทศที่อยู่ในเมืองไทยแล้วนะครับเรายินดีต้อนรับเลยครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะนะคะ
ปลายฝนต้นหนาวดอกไม้กำลังสวยนะครับอากาศเริ่มเย็นแล้วครับบนยอดดอยนี้มีทะเลหมอกครับเดี๋ยวผมขอแชร์อีกภาพหนึ่งสุดท้ายก่อนจากนะครับ
ค่ะ <laughs> ได้เลยค่ะสวยงาม
ฝากอำเภอน้องใหม่อำเภอน้องใหม่ที่ตอนนี้มาแรงมากนะครับภาพจากเพจต้องยืมภาพเข้ามานะครับผมถ่ายรูปไม่เก่งอันนี้อำเภอดอยเต่านะครับพี่
ค่ะ
อำเภอดอยเต่า
มองโกเลียไทยแลนด์ อ๋อ
ครับอำเภอดอยเต่าครับ
อ๋อไอหนุ่มดอยเต่าโอเคเดี๋ยวมาเยี่ยมนะคะ
ไอ้หนุ่มดอยเต่าใช่เมื่อ 30-40 ปีที่แล้วเรามาคุยกันต่อครับผมขอลาด้วยภาพนี้นะครับพี่แอดครับ
ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะคุณพัลลภค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล